อันนี้ต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนตรงปลูกตรงสวนตรงใกล้ๆสวนวัวนี่มีอยู่ประมาณ4ต้นนะคะ แล้วก็เราก็จะปลูกกล้วยแซมเห็นไหมคะ ทางนี้นะคะ ต้นกล้วย อันนี้เพิ่งเอากล้วยมาลงนะคะ นี่นะคะ กล้วยบังแดดค่ะ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ย แดดก็คือแรงมากนะคะ อันนี้เห็นต้นมะพร้าวน้ำหอมไหมคะ อันนี้ นี่นะคะมะพร้าวน้ำหอม นู่น1ต้น นี่2ต้น 3ต้น ต้นนี้ต้นที่4เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นนี้เขาถูกยาฆ่าหญ้า ใบก็จะเป็นแบบนี้ นี่ต้นนี้ก็โอเคขึ้นมาหน่อย นี่นะคะ หญ้ารกไปหน่อยนะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าต้นลำไยคริสตัลนะคะ นี่ไม่ได้เอายาฆ่าแมลงมาฉีดก็คือมันกินไปหมดเลยจ้ะ นี่ต้นลำไยคริสตัล นี่ลำไยปกตินะคะ ลำไยปกติ ต้นลำไยคริสตัล อันนี้ใบใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็ปลูกต้นกล้วยแซมนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะม่วง นี่ปลูกต้นกล้วยไปอีกหนึ่ง อันนี้ต้นละมุดหนึ่ง ต้นละมุด ต้นละมุดสูงมาก อันนี้นะคะ ใบใหญ่มากจะเห็นว่าใบเนี่ย ดูนะคะ ใหญ่นี่เลย แต่ว่าแมงกินใบนะคะ ก็ใส่ยา เอ้ย ใส่ยาฆ่าอะไรอย่างนี้นะ ดูว่าหอยทากมันก็ตายอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนน่าจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อหรือเปล่า หรือว่ามันดื้อยาหรือเปล่า พวกแมง พวกแมลงต่างๆ อันนี้ต้นมะพร้าวน้ำหอม ใบเกิดใหม่เป็นยังไง นี่ใบเกิดใหม่ โอเคสวยลูกไป อันนี้ก็ นี่ค่ะ ใบใหญ่เหมือนกัน ดู ต้นลำไยที่เราปลูกก็คือลำต้นเนี่ยมันไม่สูงมากนะ เดี๋ยวดูประมาณ ประมาณ จากดินประมาณ2คืบครึ่งครึ่ง <laughs> หน่วยวัดเป็นคืบ อันนี้ใบอ่อนแตกใบอ่อนแล้ว แมลงชอบกินมากเลยค่ะ ใบอ่อน นี่ ต้นนี้จะเห็นว่า ใบแก่ก็คือ ยังสวยงามอยู่ แต่ใบอ่อนก็คือ นี่ โดนกินไปแล้ว อันนี้กำลังแตกใหม่นะ น้องกำลังแตก อ่ะ มาดูต้นถัดไป ต้นนี้เป็นยังไงบ้าง ต้นนี้แคระเลยค่ะ แคระเลยก็คือ มันมีทีท่าว่าจะไม่ยืด แล้วก็เหมือนเป็นโรคนะ ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงนะคะ ก็มือใหม่หัดปลูกต้นลำไยคริสตัลนะคะ หรือว่าตรงนี้มันเป็นอะไร เป็นอยู่ต้นเดียว เป็นอยู่ต้นเดียว ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรบัง จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือมีต้นลำไยบังแดดนะคะ ตรงนี้หรือว่าเราต้องเอาฟางมาบัง อาจจะใช่ อ่ะ ต้นนี้ก็คือมีพุ่มหญ้าตรงนี้บังแสงนะคะ นี่ ก็โตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะ ก็งงไม่รู้ปัจจัยอะไร อาจจะเป็นเพราะแมลงหรือเปล่า นี่ใบอ่อนกำลังแตกนะคะ อันนี้ที่เป็นโรค แล้วก็เป็นแมง พวกแมลงพวกนี้ อันนี้ยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอีกรอบนะ อ่ะ ใบนี้เป็นยังไง ใหญ่มาก อ่ะ โอ้ my gosh ดูนะคะ อ่ะ นี่เลยค่ะ ใบเติบโตได้ดีมาก นี่นะคะ แต่ก็มีแมงกินนะ นี่ใบก็คือใบนี้ก็คือยาวมาก อันนี้เราไม่แน่ใจว่าจะต้องเด็ดกิ่งตัดแต่งกิ่งอะไรยังไง เดี๋ยวมีใครทราบเดี๋ยวช่วยรบกวนคอมเมนต์หน่อยนะคะ คอมเมนต์ตอบหน่อย ช่วยให้ความรู้หน่อย แต่เดี๋ยวก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มแหละนะ เวลาปลูกผลไม้ปลูกผักอะไรนะคะ อันนี้ตอนแรกเนี่ยน้องก็คือแบบเกือบไม่รอดแล้วค่ะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบพวกฟางที่เราเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็คือมีขี้วัวนิดหน่อย เอาขี้วัวโรยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มสมบูรณ์แล้ว แต่ก่อนอ่ะเป็นเหมือนต้นเมื่อสองต้นที่ผ่านมาก็คือแบบแห้งแล้วก็เหมือนเป็นรอยไหม้นะคะ น่าจะเป็นไหม้แดดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้เติบโตได้ดี อันนี้ค่ะ นี่ ใบไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่คือใบอ่อนก็คือ โอเคนะ สวย อันนี้ค่ะใหญ่มากใบนี้ก็คือแบบแทบไม่มีแมลงมาเจาะเลยนะต้นเนี้ย มีอยู่นิดนึงก็คือใบแบบแทบจะสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะต้นนี้ นี่ค่ะใบ ใหญ่มาก แล้วต้นนี้ล่ะเนี่ยอยู่ระหว่างซากต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็มีต้นสักบัง อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ก็คือดูลำต้นเขาแบบน่าจะแข็งแรงนะ นี่นะคะ นี่กำลังแตกเลย อ่าฮะ ต่อไป นี่ต้นหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าตรงนี้นะคะก็คือ แดดมาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต้องดูว่ามันไหม้เพราะว่า เป็นเพราะแสงแดดที่จัดเกินไปหรือเปล่า แต่เคยเห็นคลิปว่าเขาเอาพวก อะไรบังแดดให้น้องอ่ะไอ้ ก้านมะพร้าวยาวๆอ่ะเขาเอาบังแดด สงสัยต้องเอามาบังบ้างแล้ว หรือว่าฟางชุ่มๆก็น่าจะโอเคหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะ อันนี้ครบแล้วนะคะต้นลำไยคริสตัลแล้วพามาดู ต้นที่ เราไม่ได้มาดู2 วัน ก็คือต้นฝรั่งนั่นเอง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ดูค่ะ ใบหายเกลี้ยงหมดต้น เป็นยังไงล่ะ น้องก็โตขึ้นไปอีกดู ตัวใหญ่ไปอีกกินจนอิ่มหนำสำราญ กินไปเลย อ่ะ กินให้อิ่ม กินให้อิ่มไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ3 ตัวแล้วมันเหมือน เป็นอะไรไม่รู้ตกมาตาย นี่ อันนี้นอนหงายท้อง จ้า ดู มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องจัดการ อิ่มให้พอ รอดูเลยจ้า นี่จ้าต้นนี้จ้า ต้นนี้ที่ ใบเต็มต้นแต่ตอนนี้หายไปหมดแล้วโอเค ต้องจัดการหนอนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปด้วย ภาพพระอาทิตย์ส่องแสงยามเย็นนะคะคือเราเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วก็ปล่อยตามทุ่งนาพวกแมลงต่างๆก็เลยจะเยอะ ก็เป็นอะไรที่ควบคุมยากเหมือนกันนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมมา รับชมกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ